ตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหาร ผู้ช่วย สมาชิกสภาท้องถิ่น และข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ทั้งในส่วนของผู้บริหารและข้าราชการ ซึ่งในประกาศคณะกรรมการปปช.ลงวันที่ 21 กันยายน 2561 ในเรื่องกำหนดตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น ที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา 102 วงเล็บ 9 พุทธศักราช 2561 นะครับ ซึ่งเขากำหนดเอาไว้ในข้อ 4 เนี่ยนะครับ ให้ผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร รองผู้บริหาร ผู้ช่วยสมาชิกสภาต่อไปนี้เนี่ยจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน เรามาดูในส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันก่อนนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้ที่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษาและเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ต่อมาเทศบาลนคร ก็ผู้ที่จะต้องยื่นก็ได้แก่นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษาและเลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล เทศบาลเมือง ผู้ที่มีหน้าที่ต้องยื่นได้แก่นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ต่อมาเทศบาลตำบล ผู้มีหน้าที่ยื่นได้แก่นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีนะครับมาองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่น แล้วก็จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินทั้งของตนเอง คู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อคณะกรรมการปปช.นะครับ ต่อมาในส่วนของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ในข้อที่ 4 นะครับ ให้เจ้าพนักงานของรัฐซึ่งดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้เนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของตน คู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าพนักงานท้องถิ่นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยของตนเองนะครับ ของคู่สมรสและบุตรด้วยนะครับ ที่จะต้องยื่นบัญชีนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้แก่ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นักบริหารงานท้องถิ่นระดับสูง ผู้อำนวยการสำนัก ช่าง ซึ่งเป็นนักบริหารงานช่างระดับสูง เทศบาลนครก็ได้แก่ปลัดเทศบาล นักบริหารงานท้องถิ่นระดับสูง ผู้อำนวยการสำนักช่าง นักบริหารงานช่างระดับสูง เทศบาลเมืองก็ได้แก่ปลัดเทศบาล นักบริหารงานท้องถิ่นระดับสูง แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักช่าง นักบริหารงานช่างระดับสูงนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของข้าราชการ นะครับ ต่อมาเทศบาลตำบล เทศบาลตำบลเนี่ยก็ได้แก่ปลัดเทศบาล นักบริหารงานท้องถิ่นระดับสูง แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักช่าง นักบริหารงานช่างระดับสูง ในส่วนของเทศบาลตำบลที่ จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ จะต้องยื่นบัญชีทั้งของตนเองของคู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ